อีก2 อาทิตย์ผมได้รับการยืนยันแล้วว่าจะมีการส่งของล็อตโคตรใหญ่ของแก๊งโกไทเกอร์
โคตรใหญ่เนี่ย มันใหญ่แค่ไหนครับหมวด
ใหญ่ขนาดที่ถ้าเราทำภารกิจนี้สำเร็จ แก๊งโกไทเกอร์จะล่มสลาย
นั่นไม่ใช่แค่ยานะ มีอาวุธสงครามด้วย ปกติคู่ค้าของมันจะจ่ายเงินล่วงหน้าจำนวนมหาศาล ถ้าเรารวบของมันได้หมดรับรองแก๊งมันบรรลัยแน่
ใช่ ใช่งั้นเราทุกคนต้องเตรียมพร้อมให้ดีที่สุด รับทราบ
ทราบ
ฉันขออนุญาตผู้การแล้วนะว่าให้นายกับหน่วย Third Eye View เข้าร่วมด้วย
ครับ ตอนนี้หน่วยของพวกเรามีถึง10 คนแล้วครับ งั้นเดี๋ยวพวกเราจะ standby ใช้รถปิดเส้นทางโดยรอบของจุดส่งของให้ครับ
ดี
แล้ว รู้ยังครับมันส่งของที่ไหน
ที่นี่อย่างแน่นอน โกดังนี้ใกล้ปากน้ำมากที่สุดและมีจุดจอดเรือเล็กหลายลำ
ทำไมถึงมั่นใจว่าจะเป็นที่นี่เท่านั้นนะ
พวกมันมีสายในเรา เรา ก็มีสายในพวกมันเหมือนกัน